รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มและสองวัยนะครับผมไชยายิ้มวิไลกับว่าที่ดรเอกเทศยิ้มวิไลหรือเจ้าบอยนะครับสัปดาห์นี้เราเบื่อเรื่องการเมืองนะครับเรื่องการจะ ล้มซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแพทองธารชินวัตรหรือไม่แล้วก็หรือจะล้มหรือไม่ล้มอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันสัปดาห์หน้าดีกว่าว่าวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
มีนาคมจะมีการซักฟอกอภิปรายนายกแพทองธารหรือไม่หรืออย่างไรก็อยู่ที่อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทานะครับว่าจะบรรจุยติอภิปรายซักฟอกรัฐบาลหรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะยิ่งพุ่งเป้าไปที่นายกแพทองธารชินวัตร
ครับ
เรามาจะมุ่งประเด็นในเรื่องของว่าเอ๊ะผมไปฟังท่านอาจารย์เกษมสันต์วีระกุลหรืออาจารย์หนุ่มนะครับซึ่งก็คุ้นเคยกับผมเป็นอย่างดี
ครับ
อย่างไรก็ตามเห็นบอกว่าฟังรายการบอกว่าโลกทะเลาะไทยเละ
ครับ
ถามว่าเอ๊ะพ่อก็สงสัยว่าโลกทะเลาะไทยเละเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร
ครับ
นะแล้วก็สนใจมากเพราะอาจารย์เกษมสันต์เนี่ยท่านเป็นคนอ่านหนังสือเยอะมาก
ครับ
นอนน้อยพ่อก็เตือนบอกนอนเยอะๆออกกำลังกายบ้าง
ครับ
แล้วอาจารย์หนุ่มเนี่ยก็ค่อนข้างที่เป็นคนขยันอ่านหนังสือ
ครับ
เยอะมากเวลากินข้าวกันนี่นะก็จะอ่านหนังสือตลอดโดยตลอด
ครับ
ก็จะถามท่านอาจารย์เกษมสันต์วีระกุลซึ่งอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์เกษมสันต์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ชัยยาดรเอกเทศครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์หนุ่มครับขออนุญาตเรียกอาจารย์หนุ่มนะฮะอาจารย์ครับผมฟังรายการของอาจารย์แล้วก็น่าสนใจมากก็จะสัมภาษณ์อาจารย์หลายครั้งซึ่งอาจารย์ก็เป็นนักวิชาการแล้วก็อิสระแล้วก็เชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน จะถามอาจารย์ครับในรายการอาจารย์บอกว่า โลกทะเลาะแล้วก็ไทยจะเละเนี่ยนะครับมัน ผมก็เรียกว่า
อืม
พอมีเก็บข้อมูลเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อาจารย์เรียกอาจารย์เรียกคุณบอยหรือหรือเจ้าบอยก็แล้วกันเนี่ยนะฮะ ถามว่าโลกทะเลาะเนี่ยมันทะเลาะกันผมก็รู้สึกว่าทะเลาะกันเนี่ยในเรื่องของสงครามจริงๆเนี่ยก็คือรัสเซียกับยูเครนแล้วก็ในเรื่องของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสฉนวนกาซาที่รบกันจริงๆจังๆเนี่ยแต่อเมริกาก็รบกันในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกับแคนาดาเม็กซิโกกับจีนเนี่ยแต่อาจารย์บอกว่าโลกทะเลาะและไทยจะเละเนี่ยอาจารย์ขยายความนิดได้ไหมครับว่าโลกทะเลาะและไทยจะเละเนี่ยหมายความว่าไงครับท่านอาจารย์ครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับที่
ครับ
ผมตั้งหัวข้อว่าโลกทะเลาะเนี่ยต้องเรียนท่านอาจารย์และคุณบอยอย่างนี้ สงครามรัสเซียยูเครนนี่ก็สามปีแล้วนะครับ
ใช่
โลกก็อยู่อยู่กับสงครามอันนี้ได้แล้วคนเดือดร้อนก็ยูเครนกับกับกับพันธมิตรเท่านั้นเองเพราะทุ่มเงินลงไปเท่าไหร่ก็คว่ำรัสเซียไม่ลง
ครับ
อืม
ส่วนอิสราเอลยูฮามาสก็ก็ยืดเยื้อไปแต่ทั้งสองสงครามเนี่ยซึ่งเป็นสงครามจริงๆเนี่ยน่าจะกระทบโลกน้อยกว่าสงครามซึ่งท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังเปิดกับแคนาดาจีนเม็กซิโกแล้วก็ประเทศอื่น
อืม ครับครับ
อืมอืม
ๆนะครับอาจารย์อาจารย์จับตาดูนะครับวันที่สองเมษายนเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์น่าจะประกาศขึ้นภาษีอีกหลายๆประเทศทั่วโลก
ใช่ใช่
อืม
ที่ได้เปรียบดุลการค้าเขาไทยเราอยู่ในข่ายอันนั้นด้วย
อืม
ไทยเรามีโอกาสที่จะโดนขึ้นภาษีสินค้ากีดกันการนำเข้าสินค้าไทยเข้าไปสู่สหรัฐเพราะฉะนั้นคำว่าโลกทะเลาะเนี่ยครับผมเน้นไปที่การที่สหรัฐซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่งเนี่ยชวนประเทศอื่นทะเลาะกันเรื่องการค้าไปหมดเลยนะครับทีนี้สิ่งที่ผมตั้งประเด็นเอาไว้แบบนั้นโลกทะเลาะไทยเละก็เพราะว่าแม้โลกยังไม่ทะเลาะกันท่านอาจารย์ครับคุณบอยครับแม้โลกไม่ทะเลาะกันไทยเรานี่ก็เป๋ๆไปพอสมควรแล้ว
ครับ ครับครับ
อืม ครับ
เออ
แล้วนี้ถ้าโลกทะเลาะกันจริงอย่างที่ทำตั้งท่าตั้งทางเนี่ยนะครับไทยเราคงจะเละแน่ๆอันนั้นก็คือเป็นเป็นประเด็นหลักเป็น
ใช่ครับ
concept หลักที่ผมยกเอาไว้
อาจารย์อาจารย์บอกว่าถ้าโลกทะเลาะแล้วไทยเละแน่ๆเนี่ยโหฟังแล้วรู้แล้วเนี่ยผมขนลุกเลยนะไทยเละแน่ๆหมายความว่าไงอาจารย์
จริง จริง ๆ น่าจะน่าจะเปลี่ยนว่าเละมากกว่าเดิม
ใช่คือคืออย่างนี้
มากกว่าน่าจะเละมากกว่าเดิม <chuckles>
เละมากกว่าเดิม เนี่ยเจ้าบอยบอกไทยเละมากกว่าเดิมเนี่ยผมบอกอาจารย์อาจารย์บอกว่าไทยเละแน่ๆแต่เจ้าบอยบอกไทยเละมากกว่าเดิมเนี่ยอาจารย์ขยายความนิดได้ไหมฮะอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับยี่สิบปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับโตเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงหกปีนะครับ
ใช่
แล้วก็สิบปีที่ผ่านมาไม่มีปีไหนเกินโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
ถูก
นะครับหลังจากโควิดอาจารย์จำได้ใช่ไหมครับ
ถูก ทำได้
ที่อาจารย์ท่านก็ช่วยรัฐบาลเยอะ สองพันสิบสาม เนี่ยประเทศอื่นก็ติดลบเล็กน้อยเราติดลบไป หกจุดหนึ่ง พอ หกสี่ พอพ้นโควิดประเทศอื่นเขาก็โตหกโตเจ็ดกันโครมครามเราโตแค่ หนึ่งจุดห้า
อืม
อืม
หลังจากนั้นเป็นต้นมาเราโต สองจุดหก สองจุดศูนย์ ปีที่เราโต สองจุดห้า
สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ฮะปีที่แล้ว
เราเนี่ย ใช่ครับเราเราไม่ไปไหนเลยปีนี้รัฐบาลตั้งเป้าว่าจะโต สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโลกทั้งโลกก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยโตไม่เกิน
มันเป็น
สองจุดแปด สองจุดเก้า หรอก
อืม
เนี่ยครับแล้วมันจะโตไปประมาณนี้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นก่อนทะเลาะกันเนี่ยก่อนโดนัลด์ทรัมป์จะชวนโลกทะเลาะเนี่ยไทยเราเองก็โตไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
และยังไม่มีวี่แววว่าจะโต
อืมอืม
นะครับปีที่แล้วอาจารย์ก่อนผมทำรายการผมก็ไปตรวจสอบข้อมูลเนี่ย อาจารย์นึกภาพสิงคโปร์ออกใช่ไหมครับอาจารย์ก็คงเดินทางไปประชุมบ่อยที่นั่น
ใช่
สิงคโปร์เจ็ดร้อยกว่าตารางกิโลเมตรคนหกล้านคน
อืม
คุณบอยนึกออกไหมว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศขนาดเล็กกว่าเรา ขนาดเศรษฐกิจไงเขาเล็กกว่าเราแน่
ครับ
ถูกถูกถูก
แน่นอนคนเขาน้อยรายได้ต่อหัวเขาก็มากกว่าเราเป็นสิบเท่า
ครับ
ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สองประเทศนะครับ
ครับ
ที่ขนาดเศรษฐกิจ ขนาด จี ดี พี Real จี ดี พี ของสิงคโปร์เนี่ย
อืม
แซงประเทศไทยขึ้นไปเป็นอันดับสองของอาเซียนอาจารย์น่าตกใจไหมเออปกติในอาเซียนเนี่ยขนาดเศรษฐกิจเนี่ยอินโดนีเซียเป็นพี่ใหญ่นะครับ
อืม
ตามมาด้วยไทยแล้วก็ตามด้วยประเทศอื่นแล้วสิงคโปร์ฟิลิปปินส์เวียดนามมาเลอะไรว่าไป
ใช่ใช่
แต่ปีที่แล้วสิงคโปร์แซงประเทศไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทั้งสองประเทศอาจารย์
อืมเขาเขาโตกี่เปอร์เซ็นต์นะสิงคโปร์
ครับ
ปีที่แล้วก็โตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
เท่านั้นเองฮะ
นะครับ เขาแต่แต่ว่าอย่างนี้อาจารย์ สิงคโปร์เนี่ยถือเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับคนคน
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้อง
ไทยรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อปีเนี่ยสองแสนกว่าบาทของเขาสองล้านกว่า
อืม
อืม
นะครับสิงคโปร์เนี่ยถือเป็นประเทศพัฒนาแล้ว
โหคนละเรื่องเลย
เพราะฉะนั้นการที่เขาโตได้ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าดีแต่เขาโตในระดับนี้ต่อเนื่อง ไทยเราเนี่ยต้องโตสักสี่สักห้าเปอร์เซ็นต์ คนจนจะได้หายจนหนี้ครัวเรือนจะได้หมดไปแต่เราทำไม่ได้
อืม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 
เรา สองเปอร์เซ็นต์ เศษๆมาเรื่อยแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นท่านอาจารย์ครับ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาบอกเลยว่าอีก ประมาณ ห้า ปีถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ
ครับ
ไทยเราจาก ที่สอง ที่อันดับสองของอาเซียนหล่นมาปีนี้เป็นอันดับสามพอถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เนี่ยเราจะหล่นไปเป็นที่ห้านะครับ
ใช่
ฟิลิปปินส์จะแซงขึ้นมาเป็นที่สองเวียดนามเป็นที่สามสิงคโปร์เป็นที่สี่ไทยเป็นที่ห้าแล้วมาเลเซียตามเรามาใกล้ๆและอีกไม่กี่ปีมาเลเซียก็แทงจะแซงเราเราจะตกไปเป็น เศรษฐกิจอันดับหกของอาเซียนคุณบอยนึกดูสิคุณบอยยังหนุ่มอยู่เลยเนี่ยเวลาเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ครับ
จากอันดับสอง ในอาเซียนวันนี้ไปถึงที่ไหนอีกไม่กี่ปีเราจะเป็นอันดับห้าอันดับหกอ่ะ
ครับ
อธิบายยังไง มันสะท้อนว่าเราเนี่ย ไม่แข็งแรงจริงๆเราเราแย่จริงๆแล้วปีหน้าจะมีข่าวดีมาเลเซียและเป็นข่าวร้ายประเทศไทยอีกอันนะอาจารย์
อ่าทีนี้
ที่ที่
มาเลเซียปีหน้า
เอา อ่าเชิญบอย
ครับอาจารย์ผมก็ไม่อย่างที่อาจารย์ถามอะครับจริงๆผมเองก็ไม่เคยเข้าใจครับ
อ่า
คือประเทศรอบด้านเราเนี่ยก็มีการพัฒนาตัวเองเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นตลอด
อ่า
แต่ไทยเราเองเนี่ยครับก็จะอยู่นิ่งๆทรงๆไม่ก็ดิ่งขึ้นมาบ้างแต่ไอ้ขึ้นเนี่ยครับไม่เคยคิดจะเห็น
อ่า
มันมันมันเพราะอะไรครับทำไมประเทศเราถึงยังยึดติดอยู่อย่างนี้ยังไม่พยายามพัฒนากับเพื่อนบ้านเราสักทีครับ
โอเค อาจารย์
ในช่วง สามสิบ ปีที่แล้วที่ประเทศไทยเราโตจนโลกอิจฉาเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อนบ้านเราทุกประเทศเขารบกันอยู่ครับเขาไม่สงบ
อืม
อ่าแล้วในช่วงนั้นเนี่ยญี่ปุ่นซึ่งค่าแรงแพง
อืม
หาทางที่จะย้ายฐานการผลิตก็ประจวบเหมาะมาลงที่ประเทศไทยพอดี
ใช่
นะตอนนั้นหนึ่งเพื่อนบ้านเรารบกันเราไม่รบอยู่คนเดียวเราสงบอันที่สองญี่ปุ่นย้ายมาเราก็ตูมตามตูมตาม
อืม
ครับ
เวลาผ่านไปประเทศอื่นเขาสงบ เกาหลีไปลงเวียดนามจีนมาลงเวียดนามทุกประเทศเติบโตหมดญี่ปุ่นซึ่งเคยเป็นผู้ผลักดัน
อืม
เป็นหัวรถจักรรายใหญ่ของเศรษฐกิจไทยเกิดอ่อนแอขึ้นมาใช่งั้นนะครับอนวัตกรรมไม่มีเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นก็อ่อนแรงไปด้วยเราเลยเนี่ยโดนสองเด้ง
ครับ
อืม
นะครับและเราเองที่ผ่านมาเราเติบโตแบบพัฒนาประเทศแบบไร้ยุทธศาสตร์คุณบอย
ครับ
ครับ
เราถึงโตก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแบบนี้
อ่า
ผมสิบกว่าปีที่แล้วบรรยายท่านอาจารย์ชยาคงจำได้ผมก็เล่าให้กับผู้เข้าร่วมฟังบรรยายตลอดเวลาว่าระวังนะเวียดนามจะแซงประเทศไทยฟิลิปปินส์จะแซงประเทศไทยทุกคนส่วนใหญ่บรรยายจบก็บอกว่าทำไมผมมองโลกในแง่ร้าย
อืม
ทำไมผมไม่รักประเทศไทยวันนี้ข้อมูลชัดเจนขึ้นเรื่อยๆวันนี้ทุกคนเงียบแล้วทุกคนก็แบบเออมันเกิดอะไรขึ้นถามอย่างที่คุณบอยถามแต่ว่า
ก็เป็นอย่างนั้นจริง
ครับ
ๆอืม
โลกเขาเห็นแบบนี้มาสิบปีแล้วนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
แต่ว่าเราไม่ขยับครับ
อาจารย์ครับถามอาจารย์ตรงๆเลยว่าสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยในขณะนี้เนี่ยโอเคท่านนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยเพิ่งมาดำรงตำแหน่งได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยเพียงเพียงประมาณร้อยกว่าวันเนี่ยแต่โครงสร้างและก็ในตัวสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยความแข็งแรงปัจจุบันเนี่ย กับในอดีตเนี่ยในอดีตของท่านประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นนายกรัฐมนตรีสิบปีเนี่ยนะครับท่านก็พยายามสร้างในในเชิงทั้งมหภาคและจุลจุลภาคในแมกโครและไมโครเนี่ยโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเรียกว่ารับไม้ต่อจากท่านประยุทธ์จันทร์โอชามาเนี่ยสภาพโครงสร้างเศรษฐกิจไทยปัจจุบันเนี่ยมีความแข็งแรงมากขนาดไหนครับซึ่งบอกว่าปีที่แล้วโต สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และปีนี้จะพยายามโตให้ได้ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความแข็งแกร่งมากน้อยขนาดไหนมีภูมิต้านทานมากขนาดไหนแล้วโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ประกาศศึกสงครามจะบอกว่าเอาเอาแคนาดาเป็นรัฐที่ห้าสิบเอ็ดเนี่ยจนแคนาดาบอกเฮ้ยฉันไม่รับสินค้าจากอเมริกาแล้วกาแฟอเมริกาโน่ก็เปลี่ยนเป็นแคนาดาโน่แล้วเนี่ยนะครับมันมันคือเราเราแข็งแกร่งมากขนาดไหนยิ่งอาจารย์บอกสองเมษาเนี่ยทรัมป์จะประกาศขึ้นภาษีกับประเทศไทยอีกเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับอาจารย์ครับสภาพเศรษฐกิจไทยแข็งแกร่งขนาดไหนอาจารย์
ถ้าเป็นร่างกายคนเราเนี่ยประเทศไทยถือว่าเป็นร่างกายที่อ่อนแอมากอาจารย์ตอนโควิดมาประเทศอื่นเขากินยาแก้ปวดแก้ไข้ก็หายเราเข้า
อ่า
ไอ ซี ยู ตัวเลขเศรษฐกิจมันฟ้อง
อาจารย์อาจารย์ใช้ว่า
นะครับ
ไอ ซี ยู เลย
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเราติดลบไป หกจุดหนึ่ง แล้วบวกมา หนึ่งจุดห้า เนี่ยประเทศอื่นเขาสองปีเขาฟื้นกลับมาละเราไม่ฟื้น
ครับ
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยอาจารย์ไม่พร้อมที่จะรับแรงกระแทก จากข้างนอก
โอ้โห
อันนี้ ไอ เอ็ม เอฟเขาเตือนชัดเจนเลย
ครับ
เนี่ยผมไม่อยากจะวิเคราะห์เองผมขออนุญาตยกรายงาน ไอ เอ็ม เอฟ นะครับอาจารย์
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาจะมาตรวจสอบสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยทุกปีแล้วก็รายงานกลับไปยังผู้บริหารของ
ครับ
ครับผมก็ได้ข้อมูลเหมือนกัน
เขาเนี่ย นะครับ ใช่ครับ เมื่อต้นกุมภาที่ผ่านมาท่านอาจารย์เขามาตรวจแล้วก็บอกนี้ครับประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องน่าห่วงอยู่สามเรื่อง
หนึ่ง
เรื่องที่หนึ่ง เศรษฐกิจจะขยายตัวต่ำแบบนี้ต่อไปและอาจจะต่ำลงไปอีกต่ำกว่าอาเซียนด้วยกันชัดเจนมาก อันที่สองฐานะการการคลังของประเทศไทยเปราะบางมากแล้วไม่เฉพาะฐานะการคลังของภาครัฐหนี้สาธารณะรวมทั้งหนี้ครัวเรือนด้วยก็มีปัญหามาก
ถูกถูก อ่า
อันที่สามเรามีความสามารถในการรับมือวิกฤตได้น้อยมากเขาวิเคราะห์ตรงๆอย่างนี้เลยครับอาจารย์ครับว่าปัญหาของประเทศไทยเนี่ยอันที่หนึ่งรัฐบาลมายุ่มย่ามกับระบบเศรษฐกิจมากเกินไป
อืม
เอกชนรายใหญ่ไม่กี่รายที่มี ความสามารถในการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆลงทุนต่างๆเพราะฉะนั้นเอกชนทั่วไปก็มีแรงจูงใจน้อยที่จะลงทุน
อืมอืมอืม ครับ
อันนี้ต้องแก้ไขให้ทุกคนอยากจะลงทุนรัฐบาลต้องถอยไปอย่าแทรกแซง อันที่สองรัฐบาลต้องเร่งลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะครับจะรถไฟจะท่าเรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งสำคัญที่ต้องลงทุนคือลงทุนในคน
ถูกถูก อืมอืม
ให้คนรู้เท่าทันเทคโนโลยีดิจิทัลจะได้ก้าวไปได้เราจะได้มี
ใช่
productivity และผลิตภาพสูงขึ้น
อืมอืม
และอันที่สามต้องแก้เรื่องคอร์รัปชันครับท่านอาจารย์
นี่แหละผมก็เลยจะถามอาจารย์ เรื่องปัญหาการทุทุทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักไหมครับของการเมืองแล้วการเมืองที่ไม่มีเสถียรภาพเนี่ยอะไรอะไรก็การเมืองอะไรก็การเมืองและการทุทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยเป็นปัจจัยหลักไหมครับอาจารย์ครับที่กัดกร่อนประเทศไทยเนี่ย
ครับ เป็นภาษาไอเอฟบอกเป็นเป็น อะไรอุปสรรคตัวแม่เลย
ครับ อา
ถ้าโดยสรุปนะครับอาจารย์คุณบอยครับก็มีสามเรื่องนะหนึ่งรัฐบาลเราต้องปรับตัวให้เก่งพอคำว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้หมายถึงรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแต่รวมถึงภาคราชการด้วย
ครับ
อืม
ครับ
อันที่สองการศึกษาของคนคนเราวันนี้ไม่เก่งเก่งสู้ชาติอื่นไม่ได้
ใช่
ความรู้เท่าทันเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลน้อย
อืม
ต้องแก้ตรงนี้และอันที่สามธรรมาภิบาลและคอร์รัปชันอันนี้ถ้าสามเรื่องนี้ทำไม่ได้นะครับ
จบ
เราโตไม่ได้อย่างคำถามที่คุณบอยถามเอาไว้แหละครับ
อืม
จริง ๆ จริง ๆ ด้วย ด้วยตัวเองเราเป็นครูบาอาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์
อืมใช่
แล้วเราก็เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย
เออ
ผมมองว่าจริง ๆ คนไทยเก่ง เก่งนะครับ แต่เรื่องเรื่องทรัพยากรที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้อะครับ
เก่ง
เรื่อง อ่า มาเน้นทางเรื่องดิจิทัลอะไรมากขึ้น แต่ที่ผ่านมาอะครับ คน เด็กไทยหรือคนไทยที่เก่ง ๆ เนี่ย ก็มักจะโดนซื้อตัวไปอยู่บริษัทต่างชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ถูกถูก
เนี่ยครับ มันก็เลย มันก็เลยจะเป็น loophole ตรงเนี้ยครับว่า คนไทยเหล่านี้ก็จะไม่มีโอกาสได้กลับมาพัฒนาประเทศ
อืม
ให้เดินไปข้างหน้าอยู่ฉะนั้นเราก็จะอยู่แต่ในมุมเดิมๆอะครับ พร้อมกับมีการคอร์รัปชันเข้ามาอีกเนี่ย มันมันจะแก้ไขยังไงดี รัฐบาลควรทำยังไงดี ให้ maintain คนเหล่านี้ครับให้อยู่ในประเทศและพัฒนาประเทศ
ครับ แล้วยังไงรู้ไหมอาจารย์ครับวันนี้เท่าที่ผมได้ข้อมูลมาล่าสุดเนี่ยคนไทยตกงานเนี่ย สามจุดหก แสนคนร้อยละ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปีเนี่ยผมก็ ทราบว่าอาจารย์ก็รู้ข้อมูลตรงนี้นะครับคนไทยตกงานแล้วก็เป็นนักศึกษาที่เพิ่งจบจบปริญญาตรีมาใหม่ๆเนี่ยอาจารย์คิดว่าปัจจัยที่สำคัญอะไรครับที่ทำให้คนไทยตกงานร้อยละ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อาจารย์คือ อะไรเป็นสาเหตุสำคัญครับท่านอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับ ระบบการศึกษาบ้านเราไม่ได้เชื่อมโยงกับภาคธุรกิจ อันนี้เขียนไว้ชัดในแผน
ใช่
ใช่
พัฒนาเศรษฐสังคม
ถูก
ใช่ครับ
แห่งชาติทุกฉบับที่ผ่านมาแผน
ถูก
สิบสาม ก็เขียนไว้
ครับ
เราไม่ได้เชื่อมกัน เพราะฉะนั้น มหาวิทยาลัยเอ่ยโรงเรียนเอ่ยก็ผลิตคนออกมา แต่มันไม่ตรงความต้องการของโรงงานที่เข้ามา
ถูก
เออ
วันนี้เขาต้องการทักษะภาษาอังกฤษสื่อสารกับเขาได้นะครับ
อ่า
เวลาเขาจะลงทุนในไทย
ครับ
ไทยเราไม่มีใครเก่งภาษาอังกฤษเหมือนท่านอาจารย์ชัยยา ดรบอยเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ในการทดสอบกันร้อยกว่าประเทศเนี่ย เราได้ที่อันดับที่ร้อยกว่านะครับ เกือบบ๊วยเลยนะครับ
อ่า ถูก
ภาษาอังกฤษอ่า เวลาไปทดสอบพิซซ่าคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ การอ่านเพื่อความเข้าใจเราก็แย่ เพราะฉะนั้น คุณภาพของเด็กรุ่นใหม่ ไม่สอดคล้องความต้องการของอุตสาหกรรม
อืม
ไม่ไม่ไม่รวมไปกับความที่เด็กรุ่นใหม่
อืม
เลือกงานต้องการทำงานในแบบที่ฉันชอบ ต้องการทำงานในเวลาที่ฉันอยากทำต้องการ
ถูก
work life balance มากกว่าที่จะทำงานทุ่มเทเหมือนคนสมัยท่านอาจารย์
ถูกครับถูก
เพราะนั้นผมคิดว่านั่นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนรุ่นนี้ตกงานเยอะขึ้นครับ
ครับทีนี้อาจารย์
อีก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 อย่างครับอาจารย์พ่อคือผมเท่าที่
โอเคบอยถาม
คือตอนนี้ก็มี มีคุยกับทางต่างประเทศด้วยนะฮะ
อ่า
คือ อย่างมหาลัยในจีนเนี่ยครับพ่อครับอาจารย์
เขาก็มาเทคโอเวอร์มา
เด็กศึกษาเนี่ย
อ่า
ต้องการที่จะเรียนแล้วพอมหาลัยรับไม่พอเนี่ยเด็กนักศึกษาจีนก็จะถูกมาอยู่ในประเทศมาถูกย้ายมาเรียนในประเทศไทยค่อนข้างเยอะขึ้น
อ่า อ่า
ปีหนึ่งเป็นหลายหมื่นคนนะฮะ
อ่า
แต่ในขณะเด็กไทยเองเนี่ยครับแทนที่ทุกปีจะมีเด็กมาเรียนเต็มกับ ถอยลงถอยลงถอยลง
อืมอืม
คือเด็กส่วนใหญ่ครับเน้นไปเป็น เอส เอ็ม อี มากขึ้นไปทำอะไรเองมากขึ้น
อ่าไปทำธุรกิจไปเปิดร้านกาแฟบ้างอะไรต่าง
ครับ ใช่ซึ่งซึ่งซึ่งก็เจ๊งกันเยอะมันก็เลย <laughs> มันก็เลยมองสะท้อนนะว่าเด็กไทยสมัยใหม่ไม่สนใจเรื่องการศึกษา
ๆอ่า
เพราะหนึ่งหลักสูตรแทนเรื่องนวัตกรรมหรืออะไรพวกนี้ครับไม่ support เต็มที่
อืม
ก็เลยต้องกลับมาเนี่ยครับว่าเราจะทำยังไงกับระบบ การศึกษาสักที
อ่า
เนี่ยฮะ
คือจริงๆแล้วนะอาจารย์นะอาจารย์กับเราก็เจอกันบ่อยเราก็คุยกันเรื่อยว่าเราสมควรจะต้องปฏิรูประบบราชการปฏิรูประบบการเมืองปฏิรูปในเรื่องของทั้งตำรวจปฏิรูปในเรื่องระบบการศึกษาเนี่ยเราจะทำยังไงครับที่จะให้มีการปฏิรูปกันอย่างจริงจังสักทีหนึ่งอาจารย์
อาจารย์ครับเป็นเป็นคำถามที่คลาสสิกมากเพราะว่าคำถามแบบนี้ทุกคนถามหมดผมเรียนท่านอาจารย์นี้ปัญหาที่ประเทศไทยเผชิญอยู่ขณะนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาใหม่ของโลกอาจารย์หลายประเทศเคยเผชิญอย่างเราอยู่แล้วหมด
ถูกถูก
สิงคโปร์อยากให้คนเก่งขึ้น
อืม
เพราะแต่ก่อนคนเขาไม่เก่งสิงคโปร์อยากให้เมืองโปร่งใสเพราะแต่ก่อนเขาคอร์รัปชันไม่ต่างจากบ้านเรา
ครับ
เขาทำได้เวียดนามอยากจะทำให้คนเก่งขึ้นก็ทำได้อินโดนีเซียเลือกตั้งใหญ่สุดในโลกในวันเดียวสามารถทำการเลือกตั้งให้โปร่งใสได้
ใช่ อืม
มีตัวอย่างในหลายประเทศหมดแล้วเพราะฉะนั้นคำถามเดียวคือว่าคนไทยจะลุกขึ้นมาพูดดังๆหรือยังว่าฉันต้องการให้ประเทศปฏิรูป
อืม
ฉันต้องการจะเดินหน้าแบบนี้
ถูกต้อง
นะครับแล้วถ้าเราเรียกร้องกันจริงๆจังเนี่ยนะครับช่วยกันกดดันมากๆเนี่ยเราก็จะได้ผู้นำที่มีที่มีเรียกว่าฟังเสียงประชาชนแล้วก็ปฏิรูปได้ไม่ใช่เรื่องยากอาจารย์อย่างปราบคอร์รัปชันเนี่ยขออนุญาตเรียนอาจารย์สั้นๆเนี่ย
อืม
ทราบทราบ
ผมก็พยายามไปคลุกคลีช่วยปปชอยู่เนี่ยครับปปชเรามีแนวคิดว่าต้องปรามต้องรณรงค์มานานมาก ผมใช้เวลาโน้มน้าวร่วมประชุม ไปสิบปีตอนนี้ปปชเริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้วอ่ะต้องปราบแล้วต้องปราบนำการปรามหรือการรณรงค์เหมือนกับที่
อืม อืม
อืม
ฮ่องกงสิงคโปร์
อืม
ครับ
เวียดนามทำสำเร็จก็ใช้เวลาพอสมควรอาจารย์ในการที่จะปฏิรูปอะไรที่มันฝังรากลึกอยู่ใน
ครับ
mindset ของของคนทำงานกัน
ครับ
นะครับแต่ผมเนี่ยถึงแม้ว่าจะจะพูดในแง่ร้ายบ่อยๆแต่ว่าผมมองโลกในแง่ดีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนไทยจะตื่นรู้แล้วก็มาช่วยกันปฏิรูปประเทศได้ครับ
คือจริงๆครับอาจารย์ผมเห็นด้วยกับอาจารย์อย่างยิ่งทุกอย่างทุกประเด็นที่อาจารย์พูดเนี่ยนะฮะการสร้างประเทศให้แข็งแกร่งเนี่ยต้องพัฒมีการพัฒนาคนพัฒนาคนให้ตื่นให้รู้แล้วก็สำนึกว่าเฮ้ยถ้าคุณจะรักประเทศชาติเนี่ยนะคุณต้องสร้างให้คนไทยเนี่ยมีความตื่นกลัวแล้วก็ต้องรักชาติอย่างแท้จริงเนี่ยพัฒนาประเทศพัฒนาประชาชน
ครับ
อย่างที่บอยพูดเนี่ยเขาเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะไปเรียนอังกฤษตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเรื่องผสมภาษาผมไม่ห่วงละแต่เรียกว่าพอมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยอย่างลูกชายคนโตผมเนี่ยบอกเขาเบื่อประเทศไทยแล้วเขาไปทำทำมาหากินกับประเทศเพื่อนบ้านดีกว่านะครับเขาบอกว่ามันมีความต่อสู้อย่างประเทศจีนเนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ยกฎหมายต้องเป็นกฎหมายเราเราเราต้องมีการปฏิรูปกันอย่างแท้จริงแล้วต้องเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามการทุจริตการพัฒนาเอาอย่างเรียกว่าต้องมีผู้นำที่จริงจังที่สุดแล้วก็เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยอาจารย์ผมเนี่ยเอือมละอามากเลยครับให้อาจารย์เวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับอาจารย์สรุปทีครับว่าถ้าโลกทะเลาะแล้วไทยเละเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรครับที่ว่าให้เราเนี่ยอยู่รอดให้ได้ระหว่างที่โลกมันยังทะเลาะกันอยู่ขนาดนี้ครับ
ใช่
อันที่หนึ่งเราต้องตระหนักให้ได้ก่อนครับว่าวันนี้เราเป็นประเทศที่อ่อนแอ
อืม
นะครับเราจะต้องรู้ตรงนี้ก่อนไม่ใช่ว่าถึงเวลาเศรษฐกิจไม่โตแล้วก็ไปโทษปัจจัยภายนอกเรารู้ก่อนว่าหนึ่งเราอ่อนแอสองเราอ่อนแอเพราะว่าภาครัฐไม่เข้มแข็งคนเราไม่ดีการศึกษาเราไม่เก่งแล้วเรายังโกงกันเยอะถ้าเราแก้สามจุดนี้ได้ทุกคนช่วยกันจับตาช่วยกันส่งเสียงช่วยคนละไม้คนละมือเนี่ยประเทศไทยเราถึงจะอยู่รอดในโลกที่ทะเลาะกันครับท่านอาจารย์ครับ
ยังโกงกันอยู่ ครับ เอาละครับวันนี้อาจารย์เกษมสันต์วีระกุลก็
ครับ
ถือว่าเป็นผู้รู้นักอ่านหนังสือตัวจริง แล้วก็เป็นผู้ใฝ่รู้ คงจะได้ซักถามอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเมื่อมันทะเลาะกันจริง ๆ แล้วเนี่ย
ครับ
ผลกระทบจะเกิดสงครามโลกหรือไม่ แต่ผมไม่เชื่อว่าจะเกิดสงครามจริง ๆ นะครับ ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์เกษมสันต์ครับ
ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ